สวัสดีค่ะ พบกับพี่พิกุล ชาแนลอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พี่พิกุลสิมาเว้าเรื่องพี่พิกุลไปสอบเป็นเศรษฐี พี่พิกุลไปพ้อเส้นทางทำมาหากินเส้นทางหนึ่งก็คือซื้อทุเรียนมาขายเนาะค่ะเนาะ มันมีหลายรูปแบบ มีหลายอย่าง แล้วพี่พิกุลรู้สึกแบบตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นว่า อ๋อ ทุเรียนเขาซื้อกันแบบนี้เหรอ เขาจ่ายกันแบบนี้ เขาจับกันแบบนี้เหรอ พี่พิกุลมองว่า ถ้าสมมุติว่าเฮาทำได้ เฮามีเงิน เฮาสามารถต่อทุนได้เนี่ย พี่พิกุลบ่แปลกใจเลยค่ะว่า เป็นหยังหลายๆ คนเขาคือหาเงินง่าย เป็นหยังเขาจับแค่ 2-3 ปีเขาคือมีเงินล้าน เฮาขายของอยู่กับหม่องนี่ 10 บาท 20 บาท 100 หนึ่ง 200 20 ปี พี่พิกุลบ่มีเงินติดถุงพอแสนนะคะเนาะ แล้วบัดทีนี้ก็ติดหนี้ พี่พิกุลก็เป็น ก็กู้ ยามขายได้ พี่พิกุลอยากได้บ้าน อยากได้รถ แม่นบ่ อยากได้ที่ดิน อยากได้หยังจั่งซี้ พี่พิกุลก็กู้แบงก์ กู้แบงก์ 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 แล้วเวลาพี่พิกุลขายบ่ได้ล้ม พี่พิกุลก็บ่มีปัญญาที่สิไปจ่ายแบงก์แม่นบ่ แต่ว่าบัดทีนี้พี่พิกุลไปจันทบุรีนะจ๊ะเนาะ ไปจันทบุรี พี่พิกุลมองเห็นว่าเส้นทางเนี่ย มันน่าสิเป็นเส้นทางเศรษฐีให้พี่พิกุลได้อย่างแน่นอนเลย พี่พิกุลก็เลยตั้งใจมากๆ เลยที่สิไป ที่สิเดินเส้นทางนี้ พี่พิกุลมองเห็นเงินล้านอยู่ข้างหน้า แล้วมันมีแรงกระตุ้น มีแรงผลักดัน มีแรงอยากไป ทั้งๆ ที่ครั้งที่หนึ่งพี่พิกุลไป พี่พิกุลโดนต้มซะเปื่อยเลย แต่พี่พิกุลบ่เข็ดนะคะ นั่นคือบทเรียน พี่พิกุลบอกเลยว่า เขาต้มพี่พิกุลครั้งนั้น ครั้งแรกที่พี่พิกุลไปนะคะ จันทบุรี พี่พิกุลโดนหลอกทุเรียนเน่ามา 10 หน่วย 10 หน่วยนะคะ เป็นเงินบ่น้อยบาท ได้พี่พิกุลภูมิใจมากเลย ที่เขาซี้ให้พี่พิกุลเห็นว่า นี่มันต้องเบิ่งแบบนี้ พี่พิกุลมาแกะแล้วมาพิจารณาเบิ่งหน่วยเน่าเนี่ย เฮาฟังเสียงคือมันสุก เขาตั๋วพี่พิกุลว่ามันสุกต้นเนาะค่ะเนาะ แล้วทีนี้พี่พิกุลก็เอามาเคาะเบิ่ง มากรีดเบิ่ง มันเน่าพี่น้อง มันเน่า มันเน่า 10 หน่วยที่เขาหลอกพี่พิกุลว่ามันสุกต้น พี่พิกุลก็กราบขอบพระคุณเจ๊หนุ่ยนะคะเด้อ อยู่จันทบุรีเด้อ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งพี่พิกุลสิสอบเป็นเศรษฐีจันทบุรีติดบ่ แล้วบัดนี้นี่พี่พิกุลก็จำว่านี่คือมัน เขาบอกว่าสุกต้นเนี่ย คือมันเน่า มันเน่า แต่ว่าเรื่องจริงหรือว่าคนที่เขาบ่หลอก พี่พิกุลท่านรู้เด้อค่ะนะ อันนี้คือพี่พิกุลโดนหลอกมาแล้วว่าสุกต้นนี่คือมันเน่า มันเน่าเสียงมันจะปุ๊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  คือมันสุกหน่วยมันจะสวยมาก หน่วยมันจะสวยมาก แล้วบัดทีนี้เฮานี่บ่กล้ากรีดแหม บ่กล้ากรีด เรามีความซื่อสัตย์ในใจเรา เราก็เลยคิดว่าเขาจะมีความซื่อสัตย์กับเรา แม่นบ่พี่น้อง แต่ที่จริงแล้วมันบ่แม่น พี่พิกุลมารู้แล้วว่ามันบ่แม่น เขาหลอกเพื่อว่าเขาต้องการแค่เงิน แล้วพี่พิกุลขาย พี่พิกุลขายแบบจริงใจเด้ พี่พิกุลก็โดนต้มไปรอบแรก พี่พิกุลซื้อมา 32,720 บาท พี่พิกุลมาขายได้เงิน 25,000 พี่พิกุลรู้แล้วว่าพี่พิกุลขาดแม่นบ่ค่ะ พี่พิกุลขาด แต่ว่าพี่พิกุลว่าขาดนั่นคือพี่พิกุลซื้อใบสมัครสอบเป็นเศรษฐี สิ่งที่พี่พิกุลคิดและก็ให้แรงผลักดันตัวเอง พี่พิกุลไปใหม่ค่ะ รอบสอง พี่พิกุลไปเจอหม่องใหม่ พี่พิกุลบ่เข้าไปหาหรอกเจ๊นุ้ย เจ๊นุ้ยถึงจะรับประกันเนื้อยังไงเราก็ไม่ไป เบื่อที่จะทะเลาะ ถือว่าคุณให้ประสบการณ์เรา พี่พิกุลคิดแบบนี้เนาะ พี่พิกุลไปใหม่ ไปเจอเพื่อนใหม่ ไปเจอสังคมใหม่ ไปเจอคนที่เขาจับทุเรียนแบบคนใหม่ๆ พี่พิกุลก็ถามผู้นั้น ถามผู้นี้ ถามผู้นี้ ถามผู้นั้น เพื่อศึกษาเป็นแนวทาง รอบที่สอง พี่พิกุลซื้อทุเรียนได้ 22,000 บาทนะคะ เหลือ 3,000 คือค่าเติมน้ำมันไปกลับนะคะนะ หมดโตเด้อบาทเนี่ย <laughs> แต่ว่ารอบที่สอง พี่พิกุลจับเอง ดูเอง นักเลงพอ เห็นบ่ พี่พิกุลเริ่มกล้าจับเองแล้วเด้ จับจากเจ้าของสวนที่เขาแล่นเข้ามา ผู้ละเข่งสองเข่งสามเข่ง พี่พิกุลก็ถามผู้นั้นว่า พี่ อันนี้มันคือหยังเหรอ อ้าว กระกิบ นวลทองจันทร์ กระดุม พวงมณี ชะนี หมอนทอง โอ้ พี่พิกุลรู้หลายอย่างเลยตอนนี้ พี่พิกุลลงทุนตอนนี้ไป 22,000 บาท รวมทั้งค่าน้ำมันและค่ารถ และค่าทางด่วนไปกลับเนี่ย 25,000 บาทพอดี ตอนนี้พี่พิกุลหมดมือแล้วเด้ เงินบ่มีจักบาทแล้วเด้ พี่พิกุลก็เลยมาขาย มาขายรอบสองนี่ มาขายรอบสองจับมาได้เงินมาอีก 20,000 แต่ทุเรียนพี่พิกุลยังเหลือนะคะ ทุเรียนพี่พิกุลยังเหลือ แต่มันบ่สุก มันบ่สุก มีคนมาบอกพี่พิกุลว่ามีอีกตลาดหนึ่งนะเจ๊ คันเจ้าซื้อทุเรียนแบบว่าเกรดเอหน่อยจะต้องไปตลาดนี้ แต่พี่พิกุลยังบ่บอกนะว่าตลาดหยัง เพราะว่าพี่พิกุลสิสอบเป็นเศรษฐีติดก่อน พี่พิกุลจั่งสิมาบอกว่าตลาดหยังเป็นตลาดหยัง แต่อยู่จันทบุรีเบิดค่ะ ผู้ใดรู้แล้วก็แล้วไปเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดบ่รู้ก็รอติดตามตอนต่อไปว่าพี่พิกุลสิไปตลาดใด พี่พิกุลก็ไปตลาดที่เขาบอก จริงค่ะ มันเป็นทุเรียนเกรด A ขึ้นมาอีก ตลาดจันทบุรีตลาดแรกที่พี่พิกุลไป มันเป็นทุเรียนเกรด C เกรด C C มากๆ C ถึงกับตกไซส์ ที่ C ถึงกับว่าเขาย้อมแมวขายให้เราเฉยๆ พอพี่พิกุลเปลี่ยนตลาดมาตลาดนี้ปุ๊บ เริ่มเบิ่งง่าย เริ่มดูง่ายว่านี่คือทุเรียนแก่ นี่คือทุเรียนอ่อน นี่คือคนมาจากสวน นี่คือแผงที่เขาจับทุเรียนอ่อนแล้วเขามาวิ่งวนให้เราจับ พี่พิกุลเริ่มจับทางได้ พี่พิกุลซื้อมาอีกรอบนี้ก็ 22,000 คือเก่าพี่น้อง 22,000 คือเก่า แต่คุณลูกชายคิดเงินผิด เขียนหนังสือผิด เขียนกิโลผิด พี่พิกุลก็เลยพลาดตรงนั้นไปอีก 2,000 บาท ปกติแล้วพี่พิกุลก็สิซื้อแค่ 20,000 แม่นบ่ บัดนี้นี่ ไอ้ออยลาวเขียนน้ำหนักผิด พี่พิกุลก็เลยได้ผิดไป 2,000 บาท แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ประสบการณ์ล้วนๆ คือเนี่ยค่ะ ข้อสอบของเศรษฐี ถ้าคุณไม่รอบคอบคุณจะพลาดทันที ถ้าเส้นทางเศรษฐี ถ้าคุณไม่รอบคอบคุณก็จะตกรอบทันที ถ้าคุณไม่มีสำรองหนาพอ คุณก็จะหัวทิ่มทันที เหมือนกับพี่พิกุลเนี่ย บ่มีเงินสำรองพอ บ่มีพ่อแม่ที่สิสตรอง พี่พิกุลสตรองตัวเองเลยค่ะ พี่พิกุลสตรองตัวเอง แต่พี่พิกุลมีบุญวาสนา พี่พิกุลมีกัลยาณมิตรที่ดี พี่พิกุลมีเพื่อนที่ดี พี่พิกุลมีน้องที่ดีนะคะเนาะ พี่พิกุลก็เลยก้าวขึ้นมาได้อีก เพราะว่าน้องกับหมู่ ถ้าพี่พิกุลแย่จริงๆ เขาก็ดัน อันนี้ถ้าพี่พิกุลสอบเป็นเศรษฐีได้ พี่พิกุลสิตอบแทนบุญคุณเขาอย่างงามเลยพี่น้องเนาะ และสัญญากันไว้แล้วว่าเฮากันเฮาจะเหยียบแคมเงินล้านละมึง <laughs> อันผู้ใดอยากสอบเป็นเศรษฐีจันทบุรีเนี่ยต้องใจนะพี่น้อง ขนาดพี่พิกุลบ่มีเงิน พี่พิกุลยังใจ พี่พิกุลมองในแง่บวกว่า สิ่งที่เขาหลอกเรามานั่นคือบทเรียน ถ้าเราไม่โดนหลอกเราจะไม่รู้เลยว่าความจริงมันคือยังไง เพราะว่าไม่มีใครมาสอนเราฟรีๆ ถ้าสมมติว่าพี่น้องเฮานี่ ผู้ใดก็ตามที่เบิ่งอยู่เนี่ย เคยโดนหลอกกันบ่ อันเนี้ยดี แล้วสิไปบอกคนอื่นว่า อันเนี้ยกูโดนหลอกมาแล้วเด้อ กูโดนหลอกมาแล้ว บ่ดี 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 มันน้อยคนเด้ที่สิบอกกัน แม่นบ่พี่น้อง มันโดนเชือดมา มันก็ต้องเชือดตอบ คือจั่งทหารนี่แหละ แม่นบ่พี่น้อง ถืกเตะมา มึงก็ต้องถืกเตะละรุ่นน้อง ทั้งๆ ที่รุ่นน้องน่ะบ่ได้เตะมึง ครูฝึกเตะมึง หรือว่ารุ่นพี่เตะมึง แต่มึงดันมาเตะรุ่นน้อง คือกันพี่น้อง คือกัน สอบเศรษฐีทุเรียนเมืองจันทน์นี่คือกันเลยพี่น้อง มื้อนี้พี่พิกุลสิไปอีก ไปสอบเป็นเศรษฐีรอบที่ 4 รอบที่ 3 พี่กุลซื้อมา 22,000 แม่นบ่ 22,000 มาพี่พิกุลขายทั้งรอบที่เหลือแม่นบ่ แล้วก็รอบนี้ 22,000 แม่นบ่ เดี๋ยวนี้พี่พิกุลมีเงินหลายกว่า 30,000 นะคะ พี่พิกุลมีเงินนำถุงแล้ว 40,000 บาท ขนาดว่าสอบผิดสอบถูกนะคะ แต่ว่าหลายๆ คนที่มีเงิน อาจจะว่าเงินในส่วนเนี่ยเป็นส่วนที่เล็กน้อยมาก แต่พี่พิกุลคิดว่ามันคือเงินที่สิแบบว่าสิผลักดันให้พี่พิกุลเนี่ยได้เป็นเศรษฐี ได้เป็นคนที่ว่าทำมาหากินแล้วฉันรู้ว่าจุดนี้มันต้องไปไหน จุดนี้มันต้องไปไหน แล้วพี่พิกุลก็ฝึกลูกพี่พิกุลพร้อม พี่พิกุลแก่มา ลูกพี่พิกุลก็รู้ ส่วนเนี่ยเป็นเศรษฐีล้วนๆ เป็นเศรษฐีระยะยาว จริงๆ มื้อนี้พี่พิกุลสิไปใหม่ ว่าพี่พิกุลสิไปได้ทุเรียนแบบใดมา สิเกรดเอบอ สิหนิงบอ สิพลาดบอ พี่พิกุลสิมีความพลาดหม่องใด พี่พิกุลรอเบิ่งนะ นี่พี่พิกุลสิสตรองที่สุด พี่พิกุลสิเนียน สิกริบ สิทุกอย่างอะ สิเฮ็ดทุกอย่างให้มันแบบว่าบ่มีหม่องผิดพลาด เพราะว่าข้อที่ 1 มื้อที่ 1 แม่นบ่ รอบแรกพี่พิกุลได้ทุเรียนเน่าเขาหลอกขาย รอบที่ 2 ไปได้ก้านยาวอ่อน เขาหลอก เขาบ่ได้หลอก แต่ว่าเฮาเบิ่งบ่เป็น ไปรอบที่ 3 ที่ผ่านมา พี่พิกุลได้ทุเรียนมาค่อนข้างเนียบ แล้วพี่พิกุลขายได้เงินพร้อม รวมเบ็ดเสร็จแล้วรอบนี้เหลือทุเรียนอยู่ประมาณ 100 กว่าโล แต่พี่พิกุลมีเงินในถุงแล้ว 40,000 แต่พี่พิกุลเหลือบักทุเรียนละ 100 กว่าโลนะคะ แต่มันบ่ทันสุก <laughs> นี่รอบที่ 4 พี่น้อง พี่พิกุลสิสู้อีกรอบที่ 4 ว่าพี่พิกุลสิได้กำไรหลายปานใด ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจในการสอบเป็นเศรษฐีของพี่พิกุล หากพี่พิกุลสอบติด ไผอยากเรียนพี่พิกุลสิพาเรียน แต่ว่าให้พี่พิกุลเรียน ให้พี่พิกุลสอบติดก็ได้จ้ะเด้อ โอเคเนาะค่ะเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้พี่พิกุลนำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ